สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป ทักทาย FC สุผู้สุคน นะคะมากินข้าวนำกัน กินข้าวกับยายบลค่ะได้หยังกินมื้อนี้บัดติ มื้อนี้กินข้าวกับลาบไก่นะคะกับบ่หลายดอกแต่ว่ากะไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นทอดแมงเหมือนเดิมคั่วแมงเหมือนเดิม อันนี้ลาบไก่เฮาอันนี้ก็จะเป็น อาหารผลไม้ตบท้ายก็คือ เอาแข่งกันไปเลยเนาะ ยามเป็นอีหยังมาน่ะนะ พ่อแม่พี่เด้เป็นคนเบิงอ่ะ ขี่รถขับรถแข่งกันบืมบืมพี่น้องเอ้ย นะกินข้าวบาดนี่ ไปสิเป็นไงก็เป็นไปเถอะ บักลิ้นฟ้าเฮาพี่น้อง เบิ่งเขาหนึ่งเขาไว้ถ่า หนึ่งไว้แล้วเขาก็หนีหนึ่งไว้แล้วเขาก็หนีมากินบ่อยู่ วนกันไปเบิด ไปใส่ละบ้านญาติทั้งนู้นขวนี่แน่ บ้านยาแน่มื้อนี้เอาบักขำ เชอิ่ม ไปส่งเขา แล้วก็ญาติให้ไปเอาเนื้องัว เขาขางัว โอ้จะยังไง เอามาแล้วก็ไม่ผู้กิน อันนี้ลาบไก่เนี่ยก็เขาก็มาจากบ้านญาติ ซื้อไก่ไปลาบสู้กันกิน โทรมาถามแมว มากินน้ำบอแมวว่าบ่ไปเขาก็ห่อมา ที่บนแบ่งไปให้ยายซานเมื่อคืนเนี่ย ไปจงไว้น้อยเดียวเฉพาะพ่อเจ้าของกินน่ะ เอาไว้หลายก็กินบ่เบิด เขามาหาจมูกแรงบ้าง แล้วตู้เย็นไว้ มันไม่คนอยู่บ้านปะเนี่ย จะปิดประตูไว้ก็ย่านหมาหน่อยมันมุดออกมา รถก็แห้งหลาย สิออกไปหน้าสันนี้พี่น้อง ไปยัยข้านหน้าเทิงกันนั่นแล้วมาบอก แล้วขอเป่งน้ำลงมาหน้ายายบน เพราะว่าข้าวเหนียวเราอะมันล่มแฮง น้ำหลายแล้วมันล่ม มันล่มใส่น้ำ ข้าวมันสิเน่า มันสิบ่แก่ แล้วก็เลยมาขอเป่งลงมายายบลก็สิไป เรามาบอก ยายบลก็สิไปเป่งของยายบลลงมาหาพ่อใหญ่ มาหาพ่อใหญ่บุญหรือว่าของไอ้เพื่อนมานิด ให้เขาเป่งลงห้วยไปต่อ เพราะว่ามันนั่น ข้าวมันสิพอนั่นแล้วนะ ข้าวมันนั่นเหลืองกล้วยแล้ว มันไอ้หางใสแล้วนะ เป่งก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่เพิ่นมาบอกเฮาก็ได้เป่งต่อ มันสิบ่ได้มาท่วมของเฮาจั่งซี้นะพี่น้อง ใจที่ถอยอาศัยเนาะ นาน้ำกัน นาใกล้กัน เพิ่นมาบอกเฮา เฮาก็ไปเป่งต่อลงไปอีก มันจะรถเกี่ยว เจ้าของผู้นี้ก็ใจทิ้นเลิก แล่นไปนาผู้นั้นผู้นี้ รถเกี่ยวก็เบิดมื้อ หลายเจ้า มาแต่ทางจังหวัดกาญพู้นก็มี อ่างทุ่งอ่างทองพู้นก็มี สุพรรณสุเพิ่นพู้นก็มี เขาแล่นเกี่ยวข้าว กข. เดี๋ยวนี้ หลังจาก กข. เบิดก็สิทิ้งช่วงอยู่ประมาณอาทิตย์ กลางเดือน ประมาณวันที่ 10 ขึ้นไปนี่ก็ 10 พฤศจิกาขึ้นไปนี่ก็เกี่ยวข้าวมะลิ รีบานก่อนก็เกี่ยวก่อน แซ่บ บ่ขม เดี๋ยวบนมักกินสดแบบนี้ บักเพกา บอกให้มันต่อยไปให้ญาติให้พี่ให้น้อง มันก็บ่หัวซาลูกก็ได้ เต็มต้นอยู่ หรือสิแก่ถิ่ม ยายบลก็จักสิไปเบิ่งแนวใดให้แน่ บ้านก็เฮ็ดบักขามเนาะ เดี๋ยวจนว่าเดิก 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ยายบลแล้วจะก็เลยไป อาบน้ำสระหัว พ่อใหญ่หล่นเหม่งหอดเวลามันบ่แล้วก็โทรมา แล้วมันก็อาบน้ำสระหัวอยู่ในห้องน้ำ ก็ได้ปล่อยให้สายหลุดไป พูดแล้วยายบลอาบน้ำแล้ว แล้วค่อยโทรกลับไปหาเรา แล้วก็เลยบ้าน ฉันคิดอยู่แล้วว่าอยู่ต้อง อาบน้ำอยู่ ปกติแล้ว เราโทรมาช่วง 3-4 ทุ่มยายบลจะอยู่บนนอนน่ะไง แต่บางหมู่บ้านนี่คือคุยกันรอบนึงแล้วว่ายายบลน่ะยากเฮ็ดบักขาม เฮ็ดบักขามแช่อิ่ม เราก็เลยว่าฉันคิดอยู่แล้วว่าอยู่ต้อง เพิ่งอาบน้ำ ปกติยายบล เราโทรมายายบลจะรับเลยไง เป่าผมไปน้ำมาคุยกันไปน้ำ ก็เลยสอนกันสอนกัน สอนเราเว้าภาษาไทย เบื้องต้นเลยพื้นฐานก็คือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่รัก ผมคิดถึงคุณ ฉันคิดถึงเธอ สอนกัน ยายบลสอนแล้วมาคือ ต้องสิเว้าง่ายอยู่หรอก ต้องสิจำได้ง่ายอยู่แล้วบ้านเขาไปไหนเนาะ เราก็หัว เขาบอกเป็นคำไทยแต่สำเนียงเขากับบ่มานำเฮาดอกก็คือเฮาเว้านั่นล่ะคือเฮาเว้าภาษาเขานั่นล่ะ บอกไปแล้วแล้วก็ว่า มันยาก มันเว้ายาก I don't remember I don't remember แล้วว่า I forget ก็ว่า to me ฉันก็คือกัน When I talk English I forget to me to you ลืมผู้คุณฉันก็ลืมผู้คุณนั่นแหละ ใจฉันก็ต้องเว้า ฉันสิลองเบิ่ง ฉันว่าฉันสิลองเบิ่ง สวัสดีครับ ผมรักคุณ ผมคิดถึงคุณ เขามาคิดถึงคุณ Thailand Thailand say ผมคิดถึงคุณ I miss you ฮะ สอนกันหลายมื้อคืน สอนแล้วก็หัวเราะ ตัวยายบลสิแล้วมะ ตัวยายบลสิเป่าผมแล้ว เอาไปหัวไป เราเลยว่าถ้าเฮาได้อยู่นำกันอะ ถ้าเฮาได้อยู่นำกันตลอดอะ ฉันคิดว่าฉันจะเว้าได้ ฉันจะต้องเว้าได้ ฉันคิดว่าฉันจะต้องเว้าไทยได้ เพิ่นว่า ฉันจะเว้ามื้อละ ฉันจะจำเอามื้อละศัพท์ เพิ่นว่า มื้อละคำ เพิ่นว่า ก็เลยว่า ฉันก็คือกัน ฉันก็บ่ได้เรียนอังกฤษอะ ฉันบ่ได้เรียน I not learn ฉันก็จะให้ยูสอนฉันคือกัน อหย่างประมาณเนี่ย คุยกันไป อารมณ์ดี หัวเว้าไป หัวไป บอกแล้วก็ <laughs> ท่าทางลาวเฮ็ดเป็นตลกตลกเด้อ อ้าว ฉันลืม ฉันจำบ่ได้ อหย่างประมาณเนี่ย บอกแล้วก็หัว ก็ลิ้นพันกันก็เว้าขัดขัดคาคา สำเนียงมันก็บ่มาแหละ คือเฮาเว้าภาษาเขาน่ะ เราเป็นคำเขาอยู่ แต่ว่าสำเนียงมันบ่หาย แต่ว่า you speak English อะ โอเค you talk English โอเค ฉันฟังอยู่เข้าใจ You เก่ง you good you ฮะ ไม่มีปัญหาเวลา you เว้าฉันเข้าใจเพิ่นว่า แล้วมันก็สำเนียงมันบ่หาย เวลาเฮาเว้าไป คันลาวบ่เข้าใจแล้วสิถามว่า What you say? What you say? You say again please. You say again please. เอา you โลใหม่ดู ได้โปรด please เฮาก็บอก โอเค แล้วก็ตอบเฮาบัด แต่ว่ายามลาวเว้าบัด พี่น้องเอ้ย เว้าเร็ว เว้าเร็ว ลิ้นพันกันไปเลยล่ะ ลิ้นรัวไปเลยล่ะ เฮาบอก You talk slowly. I understand you talk. อ๋อ Sorry, sorry. ฉันลืม คือเขาเป็นเจ้าของภาษาแล้ว เขาบอกสำเนียงเขาของเขาเนาะ แต่ยายบนว่าเราบอกฟังยากกว่าพ่อใหญ่บิว อาจจะเป็นอังกฤษบางโซนบางภาคหรือเปล่า ไม่เข้าใจ แต่พ่อใหญ่บิวเว้าฟังง่าย นั่งกินแมงทอดพี่น้อง จังไหนสิออกไปนามึงอยู่บ้าน มะขามชุดใหม่นี่ก็ เทศบาลเมืองยางรอเซี่ยวๆอยู่ ชุดวังหันบ่พอ บ่ได้ บ่พอกัน หยัง เขาเจ้าตากข้าว มื้อนี้แดด พากันเอาผ้าออกจากข้าวได้ จนคุยกันแต่ปกๆ เขาเอาแคร่ เอาแคร่แล้วก็มัด ดักใส่สี่ขาแล้วก็เอาผ้ากั้ง ผ้ามุง แล้วพากันอยู่ใต้หั่น อยู่กับพื้นบ่ได้ มดมันหลาย ฝนมันตกมันจื้น ใส่ซาเล้งมา เวลาแล้วก็ใส่ซาเล้งเข้าบ้าน กินเพลินเลยว่ะทุกคน เจ้าเฮ็ดคลิปตอบยายนั่นน่ะ ก็บ่รู้ว่าสิถืกใจคนผิดใจคนบ่ <laughs> ยายบลตอบตามความเป็นจริงนะ คิดว่ายายบลน่ะ ก็ตอบแบบมีเหตุผลอยู่นะ ยายบลบ่ได้แบบว่า ตอบด้วยอารมณ์ โมโหฉุนเฉียว สูนบ่แม่นเด้ เราก็บ่ควรที่สิมา แม่นแบบนั้นดอก เจ้ายังไฟเนาะยังไฟหาฝอเนาะข่อยบ่ ข่อยผัวตายข่อยบ่เอาเด้พุ่นนะ ข่อยอยู่ผู้เดียวดีกว่าเพิ่นว่า มาเปรียบเทียบเจ้าของใส่คนอื่นบ่แม่น เปรียบเทียบคนอื่นใส่เจ้าของก็บ่แม่น เจ้าของบ่เอาก็บ่เอาตัวคนอื่นสิเอาก็ ด่าเขาโลดเนาะ เปิดก้าวก่ายหยังนำเขา พอเฮาตอบเพิ่นว่าเฮา ด่ากลับเพิ่นว่า ใส่อารมณ์สูนฉุนเฉียวเพิ่นว่า <laughs> ลดอารมณ์ ลดอารมณ์ลงแหน่พะนะ ยายบลบ่ได้มีหยังนะ นี่แหละเขาว่า คนอื่นผิดเบิด เจ้าของบ่ผิด ยายบลไปเบิ่ง ยายบลเบิ่งรายการนั่นโหนกระแสนั่น ที่มีประเด็นกันตอนนี้ที่ว่า พากันซื้อบ้านบ่ได้บ้านน่ะแหม อีโอน่ะแหม ให้เอิ้นอีซะเถอะ ที่เอาบ้านที่เขาแบ่งแล้ว วันนี้แบ่งยึดแล้ว แต่ก็ยังเอามาขาย ให้คนซื้อนะ ให้คนซื้อ ให้เขาผ่อน ให้เขาจ่ายอยู่น่ะแหม เดี๋ยวพอธนาคารมาฮู้ ธนาคารก็สิเอาเรื่องกับคนไปซื้อบัดนี้ ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมกัน ให้อีอันนี้รับผิดชอบบัดนี้ จะเอาเงินคืน ให้อีโอเนี่ย อีห่าเนี่ยก็บ่ยอมรับเลยบัดนี้ แถข้างๆ คู่ๆ โยนความผิดให้คนอื่นเบิด มันถืกอยู่ผู้เดียว ปั้นหน้าปั้นตา ปั้นจิ้มปั้นเจือ ตั้งแต่เบิ่งรายการโหนกระแสมา ยายบลบ่เคยซังไผ คันแข้วถอยจักคน เขานั่งฮ้องไห้เขาบอกถึงความทุกข์ เขาบอกถึงความลำบากที่เขา หาเงินมาดาวบ้านซื้อบ้านซื้อบ้านเขาก็อยากได้บ้านเสียเงินไปเป็นครึ่งล้าน ผลสุดท้ายบ่ได้หยังแถมยังสิโดน ธนาคาร ตั้งข้อหาบ่บุกรุกนู่นนี่นั่นอีก เขานั่งไห้เขานั่งขอความเป็นธรรมเขานั่ง เรียกร้อง มันสิแยะยิ้มแบบ หน้าตาเสยอุ้ย ขนาดยายบลว่ายายบลใจเย็นแล้วนะ ถ้าแม่นยายบลอยู่ใน เหตุการณ์นั้น เป็นผู้เสียหายเนาะ ไว้โทษทีเถอะ ยายบลขอติดคุกว่ะ ขอกระโดดถีบ ปากมันจักบาท ศูนย์แห้งไหม เข้าใจบ่คำว่าศูนย์แห้ง ถ้าแม่นยายบลเป็นพวกนั้นเด้เนี่ยแต่พวกนั้นก็คือแบบว่า นั่งไห้เนี่ย เฮ็ดหยังบ่ได้อะ ขนาดนั่งไห้มันยังมัน เสียยิ้มแบบเยาะเย้ยโอ้ย ภาพตำตับมึงเอ้ย ขนาดว่าปล่อยบ่เป็น หน่อยนักหน่อยนะสิตั้งคนนะคนจังยายบล ตั้งแต่เบิ่งมามีสั่งขักสั่งขักสั่งอีนี่ล่ะ รายการโหนกระแสมาอีนี่ล่ะ มันมีเจตนา วางแผนจะโกง ให้ก็มีมิจฉาชีพก็ยังมามันบ่เห็นตัวบางเทื่อเนาะ อันนี้หยัง เห็นตัวอยู่ยงอยู่แต่เฮ็ดหยังมันบ่ได้นี่นะ ถ้าเบิ่งผลสรุปว่ามันสิเป็นจั่งใด เบิ่งไปก็ ใส่อารมณ์ไปล่ะ หมึกแดงโม่4หน่วย เหลืออยู่3หน่วย เหลืออยู่2หน่วยยังมันพามเหมือนนี่พาแล้วหน่วยหนึ่งสะแซ่ใส่ถังเย็นไว้น่ะ เสียวไปให้ยายสารสะดอกสิออกไปหน้าอยู่ กลัวแมงนี่ก็จะเทไปให้เขา กินซอย จะออกไปนาไปเฝ้างัว เอาหญ้าหาเฟียงให้งัว ผัวกับคันมีคนจ้าง ไปแก่ข้าวก็ไป นี่ยายบลก็แล้วธุระแล้วล่ะแต่หังบ่มีคนอยู่บ้านนำหมาน้อยหั่นล่ะเด้นี่ ตามนั่นแหละนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวยายบลสิแล้วเราเก็บ ของเก็บหยังก่อนสิออกไปนาก่อนบัดนี้